สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะมารีวิวครีมกันแดดของเจ๊หนึ่งบางปู มันมีชื่อว่าอะไรก็ไม่รู้ ไปหาดูเอาของเจ้หนึ่งบางปูเด้อ อันนี้เป็นหน้าสดนะคะ อันนี้ใช้จริงนะคะ จะหมดแล้ว นี่ ใช้ได้นานประมาณ2 เดือนแล้วนะคะ ยังไม่หมด เนื้อครีมก็แบบจะเหมือนแบบมันนิ่มๆอ่ะ เหมือนแป้ง เวลาทาไปเงี้ย มันก็จะแบบเนียนไปเหมือนแป้งเลย ถูกด้วยนะคะ ใช้ดีแล้วราคาถูก
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ทาแล้วมันจะเนียนไปเลย เนียนเหมือนแป้งไปเลยค่ะ บางทีก็ไม่ต้องทาแป้ง บางทีก็ทาแล้วแต่อารมณ์ ประมาณนี้ค่ะ ใช้จริงนะคะ แบบฉลากอะไรแบบตัวหนังสือมันลึบหมดแล้วค่ะ มองไม่เห็นแล้ว นี่พยายามตั้งกล้องไม่ให้แบบย้อนแสงนะเนี่ย ตอนสั่งอยู่บ้านใช้ประมาณ2 เดือนแล้วล่ะ ของเจ๊หนึ่งบางปูสั่งไปชุดเลย ครีมแก้ฝ้าก็ดีนะคะทำให้ฝ้าจาง แต่เป็นคนมีฝ้าแต่อย่าคิดว่าฝ้ามันจะหาย แต่ทำให้มันจางได้ อันนี้ก็เป็นครีมกันแดด เวลาออกแดดไปไหนมาไหนก็จะทาตลอด นะคะ นะคะ เดี๋ยวค่ะ เดี๋ยว
ว้าว
ครีมกันแดดของเจ๊หนึ่งบางปู ใครที่ชอบแบบบางๆเบาๆแบบใช้เป็นแทนรองพื้นก็ได้ไม่ต้องอะไรมากมาย แล้วก็ทาแป้งฝุ่นเด็ก แป้งแคร์แป้งจอห์นสันอะไรทับไป ก็จะประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้ค่ะ ถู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 เกลี่ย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 ไป ทาเข้าไปครีมกันแดดอะไรดีก็หามาใช้ไป แต่อันนี้มารีวิวของเจ๊หนึ่งบางปูไม่ใช่เป็นตัวทงตัวแทนอะไรนะคะ ของก็ถูกแล้วก็ดีจริง หาดูได้ในเพจในเฟซในอะไรนะคะเจ๊หนึ่งบางปูเป็นสีเงินเงินเงี้ยใช้ได้นานค่ะเนื้อครีมเยอะคุ้ม150 บาท บายบายแค่นี้ค่ะ